เลยพี่โนด
น้าใส่ลุงเหนื่อยมากใช่
เอาผ้ามาปูนี้ทำไมล่ะมันเปื้อนมันเปื้อน
น้าใส่ลุงต้องคอยห้าม
เออ
น้าใส่ลุงต้องคอยห้ามทับตลอดเวลา
เฮ้ยมึงไม่ต้องมาสั่งใครหรอก
ไปนะเดี๋ยวเรานอนแล้ว สามทุ่มครึ่งแล้วเนาะ
ตายตายเลย
โอ้ย อ่ะนอนแล้วจ้าดูนะจ้าดูนะนี่
ไม่สบายใจเลยนะ สงพูด ดูนะ
นี่
ดูนะมันไม่ได้หยุดเลยนะ
เคย มีร้านโอ้แม่ค้าที่ไหนเป็นอย่างนี้มั้งเนี่ยเหนื่อยใจ
นี่ ตอนนี้ป้าไม่รับรีวิวงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ
นอนสับก็ได้เอาดิ
เอานอนสับเฮ้ยอย่าใช้เท้า
อย่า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 
โอ้ย พระสงฆ์บอกว่าถ้ามันมานั่งด่าบ้านชาวบ้านนะอีนี่เดี๋ยวมันตายแน่เลยผมจะเอาเรื่อง
ทำไมเขาเด้งขึ้นมาเร็วตกใจเลย
มานี่ถอยหลังมานี่ถอยหลังมานี่เอาหัวไปทางนู้น
แจงระวังหน่อยป้านะเขาเด้ง
คุณขวัญบอกว่า
โอ้ยเขานั่งกัน
ขึ้นมาเร็ว
ขายดีจนนอนขาย
ดีๆเรียบร้อยแล้วมานั่งพูดกันอย่างนี้นะ
มานี่มานี่มานี่มา
โอเคโอเคเดี๋ยวเราพาไปนอนแล้วจ้า สามทุ่มครึ่งแล้วเนาะ
โอ้ยพี่โนดเขาพูดกับเราอย่างนี้เลย
แจงเดี๋ยวก่อนพี่ขอดูนอนสับอีกทีตลกอะ
เขาถือปืนเลยเขาบอกจะแอบยิงดูอัตโนมัติ
น้าหมอขายของอย่าเพิ่งนอน
เฮ้ย
เอ้ยตกใจ
อุ้ย โอ้ย
อย่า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 
เดี๋ยวจะยิงมันเลย
อย่าไปหยิกเขาสงสารเขา
เนี่ยบ้านเราชาวบ้านนะมานั่งกันตลอดชีวิตอย่างเงี้ย พระสงฆ์เขาใส่หน้าหมดเลย
บ้านของน้องเขาบ้านของน้องเขา
เราจะมาอยู่บ้านเขาได้ไงล่ะ
ก็มาใส่เขาอยู่
โอ้ยบ้านเราเราก็จำชีวิตได้นะ
อืมอ่ะนอนไปอยากนอนนอนไปอ่ะนอนไป
พูดอย่างนี้นะพระสงฆ์เขาพูดเลย
มีแต่คนตกใจตอนป้ารัตนาเด้งขึ้นมา
เรายังตั้งตัวไม่ทันเลย
เห็นไหมแต่มันว่าเราต่างๆเลยนะ
ใช่เราก็ตกใจเหมือนกัน
มึงตายเร็วอ่ะ
อัน
ชุดเครื่องนอนโตโต้ต้องเข้าแล้ว
ตายห่า
โอ้โห
เฮ้ยเหนื่อย
โอ้โห บ้านเขาบ้านเขานะเจ๊ใส่ลุงนะ
เฮ้ยใส่ลุงนอนนี้เหรอ
เสียงครับ จ้ะ
โอ้ดี
ไปสามทุ่มครึ่งแล้ว
นายใส่ลุงไปนอนกับแฟนก็บอกความจริงเขาไปสิว่านายลุงมีแฟนแล้ว
เมื่ออีแต่งเรื่อง
ไม่ได้แต่งเรื่องหนูพูดจริงๆ
กูรู้นะบ้านชีวิตจริงกูเป็นยังไงอะ
โอเคโอเค
โอเค
เจ๊จุกเจ้าสนาดานัยมโนรัตนาวัฒนา
อ่ะเจ๊จ๋า bye bye หน่อยเร็วไปแล้ว
ไปกูจะสวดสับ แช่
bye bye หน่อยจ้า bye bye หน่อยจ้า
ไม่ไปหรอก
ไอ้เนี่ย <laughs> ให้นายลุงบอก
นั้น <laughs> bye bye หน่อยจ้า
อ่ะบ๊ายบายหน่อยเขาจะได้ไปสักที
โอ้ยมาพูดอย่างนี้ทำไมล่ะ
อ่ะบ๊ายบายเขา
มา
บ๊ายบายบ๊าย
โอ้ยไม่ต้องให้เจ๊ไม่บาย
ทำไมล่ะเขาจะได้ไป
พระสงฆ์เขาสั่งไว้เลยมาในบ้านเธอไม่ต้องไม่บายกันนะ อยากคาย
โอ้ย
ใครอยาก
ว่านะลุง
มาในบ้านคนอื่นแล้วมาทำอย่างนี้นะเขาตำรวจเขารู้เรื่องกันหมด
เขาจะได้ไปไงบ๊ายบายเขาไป
เฮ้ยมันต้องไปสิไม่ใช่ไม่ได้ไปนะ
ก็ bye bye ก่อนถ้าไม่ bye bye ก็ไม่ไป
เฮ้ยมึงเนี่ยมึง พูด
bye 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 นะ
กูจะยิงมึงอ่ะ
มีอะไรไปยิงก่อนละ
โอ้ย มีนะตำรวจให้มาแล้ว
อย่าไปทำเขา
เฮ้ยชีวิตจริงนะพระบอกเอาเรื่อง
bye bye ไปแล้วไปแล้ว bye bye จ้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จริงนะบ้าน
า
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆขอบ
เรานะไม่ใช่อย่างนี้เลย
bye bye ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะขอบคุณสำหรับสติกเกอร์สำหรับการติดตามทุก